คนล้านคนน่ะที่ยอมรับเส้นทางว่ามันจะมีหนึ่งในล้านที่จะแบบเป็นตัว top ๆของวงการเนี่ยตอนที่อยู่ในกระบวนการ process เนี่ยเขามีท่าทีไงกับชีวิตแค่อยากเป็น และอยากฝึกด้วยหรือไม่ อยากเป็นเพราะจะได้มีความสุขแต่ตอนนี้มีความสุขที่จะฝึกแล้วหรือไม่ รับผิดชอบต่อความฝันแล้วหรือยังมีวินัยแล้วหรือยังทำทุกวันแล้วหรือยังครั้งแรกทำมันก็ไม่ได้มีความสุขมากมาย แต่ถ้าในระยะยาวแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณท่าทีข้างในสำคัญมาก ผมบอกเลยว่า หนึ่งในล้านน่ะ คุณสามารถระบุว่าเป็นตัวคุณได้ถ้าท่าทีจิตของคุณมันเอามันเชื่อมันเป็น และคำว่าหนึ่งในล้านมันก็ไม่ได้หมายว่าจะมีคนเดียวนะครับมันมีหลายคนแต่คนส่วนใหญ่ที่ไปไม่ถึงความสำเร็จคือทิ้งทอดทิ้งหลอแหละและที่สำคัญที่น่าเห็นใจมากคือ ยอมให้เงินมีอำนาจมากกว่าชีวิต ผมเคยอยากได้ของชิ้นหนึ่งราคา ห้าพันเก้าร้อย ผมอยากได้มันมากและผมเชื่อว่าถ้าผมได้มันมาเนี่ยชีวิตผมจะดีขึ้นในเรื่องเรื่องในอดีตนะวันนี้ผมหอบเงิน ห้าพันเก้าร้อย ไปให้เขาเพื่อแลกกับสิ่งของที่ผมต้องการ เจ้าของร้านก็บอกว่า ราคาปรับแล้วค่ะ จาก ห้าพันเก้าร้อย เป็น หกพันเก้าร้อย แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ทำไมผมดูข่าวก่อน ห้าพันเก้าร้อย เจ้าของร้านก็บอกว่าแล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่ซื้อ ผมก็ตอบว่าผมยุ่งอยู่ ผมไม่มีเวลาซื้อ ผมเลยกลับ แล้วผมนึกได้ผมก็มาซื้อใหม่แต่เวลามันขึ้นไป หกพันเก้าร้อย ผมโกรธที่แน่นอนผมไม่โกรธตัวเอง ผมจะปกป้องตัวเองว่า ผมไม่ควรที่จะผิดแต่ต้องมีนายคนนั้นนายคนนี้อันเนี้ยไอ้ขึ้นราคาเนี่ยไม่ยุติธรรม ทำไมถึงมาขึ้นราคา ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม ความโกรธมันครอบงำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย โหเงินตั้งพันหนึ่งเอาละมาละเงินตั้งพันลืมเลย ว่าจะซื้อสิ่งนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตลืมเลย ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ อีโก้มันขึ้นมานั่นแหละปัญหาที่ทำให้ทุกข์ทรมาน <laughs> คือตรงนั้นแหละ แล้วบางที ก็เคยนะใช้วิธีซิกแซก ไปทำตรงนั้นตรงนี้อะไรที่ดูเหมือนว่าสร้างความชอบธรรมให้เราได้ราคาเดิมเพื่อที่จะให้ความไม่ชอบธรรมตกอยู่ภายใต้ คนที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงราคา แต่สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ย คือเรื่องของกฎที่ตรงไปตรงมา บางอย่างต่อรองได้ เพราะคุณสร้างโอกาสไว้ที่จะได้ต่อรอง บางคนได้รับข้อเสนอได้รับโอกาส เพราะเขาสร้างกระบวนการที่จะได้รับโอกาสนั้นไว้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสร้างกระบวนการที่จะได้รับโอกาสนั้น เพราะใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ แล้วก็ลืม แล้วก็คิดไม่ออก พอราคาขึ้น พออีโก้ มันค้ำคอขึ้นมา ลืมเป้าหมายชีวิต ไม่เอาละกำเงินกลับบ้าน ไม่เอาละ ไม่เรียนละ ไม่ซื้อละ ก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเรียนเพื่ออะไร การเรียนรู้เรื่องจิตในยุค ห้าจี ในยุคมิติที่ห้า หรือจะเรียกว่ายุค New Age อะไรก็ได้เนี่ย มันพ้นไปจากสภาวะเอาธูปสามดอกมาปักและอธิษฐานและขอให้เปลี่ยน มันพ้นจากเรื่องนั้นไปแล้วนะครับ มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสมอง หัวใจคลื่นความถี่ มันเป็นความรู้ใหม่ของมนุษย์ ที่คุณจะต้องก้าวข้ามเฉพาะสิ่งที่ตามองเห็น หูได้ยิน ลิ้นสัมผัส กายรู้สึก ในแบบรู้สึกแบบเนี้ย คุณต้องออกจากกระบวนการเหล่านี้ เลิกพึ่งพิงเฉพาะสิ่งที่ตามองเห็นเนี่ย กับหูได้ยินเนี่ย ไปสู่กระบวนการที่ ใช้ใจหรือสัญชาตญาณ สัมผัส แล้วถ้าเราไม่ฝึกฝนแบบเนี้ย ปัญหาของเราคืออะไรก็อีโก้นั่นไง อีโก้นั่นไง แล้วสุดท้ายอยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่เงินค้ำคอ เพราะเงินพันสองพันเนี่ย ศักดิ์ศรีมันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกันเลย ผมเคยจะไป ฝึกฝนจิตที่ต่างประเทศ ราคาเครื่องบินมันวิ่งไม่หยุดครับ สิ่งที่ผมทำ คือผมนั่งมอง คนที่เขามีกระตังอ่ะ เขาเอาเงินมาลงคอร์ส จองที่ที่จะบินไปต่างประเทศ ผมก็อยากไปกับเขา คนแรกๆเลยที่เอาเงินมากองเนี่ย ได้ราคาดีที่สุด เพราะคุณรวยไหมครับ รวยสิครับ แต่คนที่นั่งมองคือผมเนี่ย <laughs> จ่ายแพง ประเด็นไม่ได้อยู่ที่จ่ายแพงหรือจ่ายน้อย ประเด็นคือคุณจ่ายเพื่ออะไร ลืมไปหรือเปล่าว่าจ่ายเพื่ออะไร ไม่ใช่จ่ายเพื่อให้ได้มานะ จ่ายเพื่อแสดงออกว่าเอาจริง แสดงออกว่าทำจริง แล้วก็ต้องทำด้วย แล้วก็ฝึกด้วย ดังนั้นในตอนที่ผมก็หอบเงินเพื่อที่จะไปจองที่นั่งเครื่องบินไปฝึกฝนจิตที่ต่างประเทศเนี่ย ผมจ่ายแพงมากครับ แล้วผมก็นั่งมองราคามันขึ้นขึ้น มันก็ไม่สำคัญอีกแหละ ผมไม่ได้ตกอกตกใจ ผมไม่ได้เสียดายเงินที่ผมต้องจ่าย เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าผมไปนั่งเสียดายเงินที่ผมต้องจ่าย มากกว่าคนอื่น สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น ผมก็จ่ายมากกว่าคนอื่นมาแล้วนะครับ ไม่มีวันนี้นะครับ ไม่มีวันที่ผมมีรายได้แบบนี้นะครับ ถ้าผมไปเสียดายเงินเล็กเงินน้อยเนี่ย และไม่ให้โอกาสตัวเองแล้วศักดิ์ศรีค้ำคอเนี่ย กูไม่เรียนก็ได้ กูไม่ฝึกก็ได้ กูไม่ซื้อก็ได้ ช้าครับ นี่คือการลงทุน ศักดิ์ศรีและอีโก้มันค้ำคอเราเสมอ ไอ้สิ่งนี้แหละเนี่ยมันค้ำคอบีบรัดคอ มึงอย่านะ มึงอย่านะ จับตัวเองเป็นตัวประกันเนี่ยนะครับ นี่จากเรื่องของเวลานะ มาเรื่องของเงินละ เห็นไหมเงินมันสะท้อนกับอีโก้ เราวางจิตไว้ที่เงินเงินเงินตลอด และตัดสินชีวิตจากจ่ายมาก จ่ายแพง จ่ายถูก ผมนั่งเครื่องบินกลับมาเนี่ย โค้ชตุ๊กตานั่งอยู่ข้างหลัง ผมก็นั่งนึกนะ เมื่อก่อนเรามากระทัวร์อะไรเนี่ย เขาก็จะจัดให้นั่งด้วยกัน แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยน มัน reset ระบบใหม่ อ่ะ ได้นั่งใกล้กันก็ยังดี ขา ขาไปนะ พระเจ้าช่วย เรียนรู้นั่งด้วยกัน ทั้งที่ตัวอยู่คนละที่ก็มันจังหวะมันได้ ก็เปลี่ยนที่ก็ได้นั่งด้วยกัน ขากลับก็ได้นั่งใกล้กัน ก็นั่งก็ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรมอ่ะ ผมนั่งอยู่หน้าจอเพื่อทำในสิ่งที่ผมต้องการจะบรรลุเนี่ย ติดต่อกัน ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีอะ ร่างกายมันก็มีปัญหาบางส่วน มันเดิมพันกับชีวิต ผมรู้ว่าเดิมพันชีวิตผมสูงมาก ผมท้อไม่ได้ พอนั่งขึ้นบินนานๆมันก็ปวดหลัง ปวดหลังเสร็จปุ๊บผมก็นั่ง ผมนั่งท่านี้เลยนะ เสียงก็แวบเข้ามา ทำไมชีวิตเจ้าจึงต้องมาจบลงที่เก้าอี้ตัวนี้ เสียงมาชัดมาก ผมหัวเราะขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละคือการตระหนักรู้ อย่าไปหวังพึ่งคำอธิบาย ท่านมาแบบนี้ แต่ที่เหลือคือคุณรู้ได้เอง ที่ฝึกก็ฝึกกันแบบนี้ ผมขำเลยว่า ผมขำตัวเองเลยอ่ะ ผมได้เรียนรู้เลยว่า เงินมันมีไว้ใช้ ไม่ใช่มีไว้เก็บ เผื่อรวย ไม่ใช่ เงินเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ เงินเปรียบเสมือนมะม่วงแล้วกัน ในมะม่วงมันมีเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณสักแต่ว่าใช้เงิน เพื่อแก้เครียด เพื่อยืนยันตัวตน เพื่อให้คนรู้ว่าสิ่งของข้าวของการในตัวของคุณเนี่ย แสดงว่าคุณเป็นคนรวย เออ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็น มันเป็นอาชีพที่คุณจะต้อง present แบบนั้นนะ เฮ้ย มันเป็นประโยชน์นะ จริงไหม คุณเป็นนางแบบ เป็นคนที่ต้องแสดงบุคลิกภาพ แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเนี่ย นั่นคือความขาดแคลนของเรา เรากลัวคนอื่นไม่เชื่อ ว่าเรามั่งคั่ง ว่าเราบริบูรณ์ เราจึงต้องพยายามจนมันดิ้นรนจนมันไม่เป็นตัวเอง ในการที่จะสร้างตัวตนเพื่อจะบอกคนอื่นบอกโลกใบนี้ว่าฉันคือใคร จริงๆอ่ะ ไม่ต้องพยายามบอกโลกใบนี้หรอกว่าคุณคือใคร โลกรู้จักคุณดีมากกว่าที่คุณรู้จักตัวคุณเองด้วยซ้ำไป โลกรู้จักเราดีมากกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำไป หน้าที่เราก็รู้จักตัวเองนะครับ เรื่องเงินเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่รู้จักใช้เงินเนี่ย ใช้สุรุ่ยสุร่าย รวยเพื่อที่จะสุรุ่ยสุร่าย แล้วสุรุ่ยสุร่ายคือ ก็ฉันมีตังค์ไง ฉันซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็มีสั่งสมมากมาย แต่ทั้งหมดข้างในคุณไม่มีความสุขคุณขาดแคลนนะ แล้วก็มีอยู่เต็มโลกคนเราเนี่ย น่าเสียดายที่แบบว่ามีเวลาร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้เข้าใจชีวิต แต่เขาคงไม่รู้สึกเสียดายอะไร เราก็ไม่ต้องไปเสียดายแทนเขาด้วย เราแค่รับรู้ความเป็นจริง แต่การมีเงินในแบบที่สองเนี่ย ที่พวกเรากำลังฝึกฝนกันคือในเงินมีเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณใช้เงินและคุณใช้เงินถูกที่ เหมือนกินมะม่วงเสร็จ มันเหลือเมล็ดมะม่วง คุณเอาเมล็ดมะม่วงเนี่ยไปไว้ในพื้นดิน ที่มันมะม่วงเติบโตได้ดี ที่มันชอบ เงินมันชอบอะไรล่ะ เงินมันชอบรับใช้ผู้คน เงินมันชอบทำให้คนมีความสุข เงินมันชอบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นได้ตื่นรู้ นี่คือหน้าที่ของเงินในแบบที่เราไม่ค่อยพูดกัน ถ้าเราเอาเงินไปวางไว้ในจุดนั้นล่ะ เอาไปพัฒนาตัวเอง เอาไปทำให้เรารู้จักตัวเอง เพื่อจะได้เพิ่มศักยภาพตัวเองมากขึ้น เอาไปลงทุนให้มันเติบโตให้ผู้อื่นได้รับผลเนี่ย เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะเติบโต มันก็ย้อนกลับมาที่เรา นี่คือการใช้เงิน เวลาที่เราใช้ไปเนี่ย มันสัมพันธ์กับการตระหนักรู้ ถ้าคุณตระหนักรู้ได้ดี คุณจะใช้เงินได้เป็นประโยชน์ อย่างถ้าใครชวนผมไปลงทุน ทางด้านการเงินแล้วก็เอาเทรนด์มาบอกผมว่ามันกำลังมาอันนี้กำลังเป็นอันนี้กำลังไป โค้ชแค่เอาเงินไปวางไว้เดี๋ยวมันก็โตเองเนี่ยผมเรียนรู้ที่จะเข้าถึงหลักการความเป็นจริง ผมก็จะฟัง และผมก็จะรู้สึกว่า มันเป็นทางของผมไหม เพราะว่าอะไรสิ่งเวลาเวลาที่ผมจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมจะเอาเป็นตัวตั้งเสมอคือเวลาเพราะเวลาทั้งหมดในชีวิตผมแต่ผมตื่นนอนขึ้นมาจนผมหลับและตอนหลับผมก็ยังฝันถึง <laughs> สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมต้องการที่จะรู้แจ้ง รู้จริง ในเรื่องของระบบจิต แค่นั้นนะแต่ถ้าเกิดว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรที่มาแบ่งปันเวลา ของผมไปจากเรื่องนี้ มันก็มีข้อแม้ว่ากิจกรรมที่ผมจะไปทำนอกเหนือจากเรื่องนี้มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้าผมจะเอาเงินไปวางแล้วก็ลงเอาไปวางกับ อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ผมต้องเอาเวลาไปศึกษา ไปศึกษาเพื่อที่จะได้เงิน ผมจะเลือกย้อนกลับมาทำสิ่งแรกเสมอก็คือ ผมจะกลับไปทำแบบเดิม คือเรียนรู้ระบบจิต จนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะผมรู้ว่าบนโลกเรานี้มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้น้อยมันก็เป็นโอกาสที่ผม จะได้สองเด้งเด้งแรกคือตัวผมเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อช่วยเหลือตัวเองให้มันพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ สองผมยังได้ช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นมันเป็นหัวใจของความร่ำรวย สร้างธุรกิจสร้างบริการอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ให้เขาเรียนรู้จักที่จะช่วยเหลือตัวเขาเองแล้วแบ่งปันไปช่วยเหลือผู้อื่นมันก็สองเด้ง เงินมันก็ได้อยู่แล้วในทุกอาชีพที่เราได้เงินน้อยเพราะเราไม่เชี่ยวชาญ เราวิ่งหาเงิน เราแค่ขายของเพื่อได้เงินมาแต่เราไม่เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเชี่ยวชาญเรื่องระบบอะไรคุณต้องเชี่ยวชาญเรื่องนั้นนะครับ คุณขายขนมก็รวยได้นะครับ ขอให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณได้หลายคนที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เขาบอกว่าเขาทำอาหารไม่เป็น แต่ดันเป็นเจ้าของร้านอาหาร แต่คนที่ทำอาหารเก่งมากมายทำงานให้กับคนที่ทำอาหารไม่เป็น และมีเครือข่ายเจ้าของร้านอาหาร แสดงว่าคนที่มีเครือข่ายได้เป็นเจ้าของร้านอาหาร เขารู้หลักการใช้ชีวิต เพื่อให้เขาได้มี แล้วหลักการที่เขารู้เป็นหลักการที่อยู่ข้างในจิต ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเรื่องในจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกระบวนการที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องฝึกฝน คุณจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ผมจะไม่ทิ้งแนวทางนี้ไปทำอย่างอื่นผมจะยังไม่ไปปลูกตึกสร้างนู่นสร้างนี่สร้างอะไร เพราะผม อุทิศเวลาของผมทั้งหมดให้กับสิ่งนี้ มันคือการเดิมพันของผมเวลามีน้อยใช่ไหม เวลามีจำกัดใช่ไหม แต่เราก็กลัวว่าจะไม่ทันใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดว่าผมจะกลายเป็นใคร ตอนที่ผมเริ่มเรียนรู้ฝึกฝนจิตผมไม่ได้แบบตั้งเป้าที่ผมบอกว่า เอ่อจะเป็นโค้ชหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีมีความรู้สึกเอาตัวรอดล้วนๆ กูทุกข์ขนาดนี้กูจะไปช่วยใครได้วะผมผมคิดว่าผมอย่างนี้นะแล้วกูก็ยังไม่รู้เลยกูทุกข์เรื่องอะไรกูจะไปช่วยคนอื่นได้ไงวะกูยังไม่รู้เลยกูทุกข์เรื่องอะไรอ่ะแล้วพอมาเรียนรู้ไปอ้าว ไอ้เรื่องที่เราคิดว่าเราทุกข์เรื่องนี้ไม่ใช่นี่หว่าเป็นอีกเรื่องนึง <laughs> มันดันเป็นอีกเรื่องนึง <laughs> เอาไปต่อ ไปต่อ ใจเย็นๆครูบาอาจารย์ก็บอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อน ก็ใจเย็นๆ ก็ไม่รีบ ต่อให้รีบยังไงผมก็ไม่รู้อยู่ดี <laughs> ผมต้องทำอะไร ผมก็ไม่รู้อยู่ดี คุณเร่งไม่ได้หรอกในสิ่งที่คุณไม่รู้จริง คุณตอกไข่ลงไปในกระทะแล้วคุณเร่งให้มันสุกเร็วๆ แต่ความพอดีของเวลา มันจะทำให้รสชาติของไข่ที่มันออกมา มันมันอร่อย แต่เอาแต่เร่งเร่งเร่งอย่างเดียวไฟแรงก็ไหม้เลย ไข่เจียวกับเนื้อปูมารวมกันเนี่ยขายจานละโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยเจ๊ไฝอย่างเงี้ย แล้วก็มีไข่แล้วก็มีเนื้อปูโอ้เนื้อปูมันสดอย่างนั้นก็ว่ากันไป แต่ประสบการณ์ไง ประสบการณ์ที่ ลูกก็ทำเหมือนแม่ไม่ได้ ก็ได้แต่ใกล้เคียงเพราะของใครของมันนั้นเวลาที่เรามาเรียนรู้กันเนี่ย นี่คือการเข้าถึงประสบการณ์ภายใน แต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในมิติของความคิดเปลี่ยนอาชีพทำงานหนักๆไปเรื่อยๆเนี่ยคุณไม่เข้าสู่มิติของใจได้เนี่ย รีบให้ตายก็เสียของรีบให้ตายก็เสียเวลาได้แต่รีบได้แต่หงุดหงิดแล้วก็กลับมาในความรู้สึกไม่พึงพอใจ ดังนั้นต้องเข้าใจว่าทุกเรื่องคุณต้องใช้เวลา เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่การที่มันจะเข้าไปดูประสบการณ์และเกิดการตกผลึก มันต้องตกผลึกก่อนตื้อ ตกผลึกตกลงไปเป็นผลึก <laughs> แล้วคุณค่อยช้อนเอาผลึกนั้นไปใช้ประโยชน์ ถ้าเรื่องที่ เราติดค้างเป็นเรื่องที่สำคัญ มันก็ใช้เวลา ค่อยๆตะแกรงล่อนลงมาล่อนลงมาเวลาที่เราต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องความสงบท่านจึงบอกว่าให้ใจมันอยู่ในความสงบนึกถึงอะไอ้เครื่องกรองน้ำแบบโบราณอะ ที่เอาหินเอากรวดมาเรียงเป็นชั้นๆน่ะ แล้วน้ำไม่ค่อยหยดมาทีละอันนะ แล้วถ้าคุณรีบคุณเขย่ามันอยู่ตลอดเวลา ไอ้ก้อนหินดินทรายที่มันเรียงอยู่ดีๆเนี่ยมันก็ ไม่ไม่ได้ทำหน้าที่กรอง กลายเป็นว่าทำให้ น้ำออกมาสกปรกสิ ดังนั้นชีวิตที่มันดิ้นรนก็เหมือนเราเอาเอาเครื่องกรองน้ำแบบโบราณที่แยกชั้นหินชั้นอะไรนะเราเขย่าอยู่ตลอดเวลารีบรีบเพราะว่าอะไรเราเห็นน้ำมันหยดมาทีละติ่งทีละติ่งไม่ทันใจเรา เราอยากให้มันไหลเป็นน้ำก๊อก จวกจวกจวกมา แต่กระบวนการในการจะได้น้ำที่ใสสะอาดมันมันก็ต้องผ่านกาลเวลาเทน้ำไปเยอะแค่ไหนมันก็ออกมาได้ทีละเท่านี้เพราะกระบวนการกรองมันเท่านั้นนี่คือเรื่องของปัญญา ปัญญาเปรียบเสมือนชั้นกรอง ทางเดียวก็คือการพัฒนาปัญญา ปัญญาไม่ใช่เรื่องการพยายามคิด ปัญญาไม่ใช่เรื่องของการ ขอปัญญาไม่ใช่ ปัญญามันเกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติ กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและสิ่งที่ไม่เคยทำนั้นมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ใช่ทำมันทุกเรื่องเพราะโอ้อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆทำมันทุกเรื่อง คุณต้องรู้อย่างความรู้สึกลึกๆข้างในคุณก่อนว่าคุณต้องการเป็นใคร คำว่าเป็นใครเนี่ย แรกๆในตัวผมเนี่ยมันมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า อย่างทำรายการทีวีสมัยก่อนทำรายการทีวี ต้องมีประโยชน์ จะไม่ทำรายการทีวีที่แบบดูแล้วได้แต่เสียงหัวเราะอย่างเดียวไม่ได้ปัญญาไม่ได้ความคิดผมจะไม่ทำ ผมไม่มีความสุขที่จะไปทำและผมกล้าที่จะเอาตัวเองไปทำในงานที่มันได้เงินน้อยกว่าแต่ผมได้ความอิ่มใจนั่นคือจุดเริ่มต้น นั่นคือปัญญาแสดงว่าเออเราก็ไม่รู้ตัวเลย เราอยากให้ผู้คนเข้าถึงปัญญาเราจึงเลือกทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นผมใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยความเชื่อแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำแต่ผมยังไม่รู้จัก วิธีการใช้ชีวิต ที่แบบที่จะต่อยอดไปสู่การมีเงินมีทองมีเวลาเพื่อทำปณิธานที่มันชัดเจนขึ้น แต่ผมก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วจะทำอะไรก็ต้องให้คนได้ประโยชน์ให้คนได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้น ปัญญาคือสิ่งที่เราปรารถนา ผมก็ไม่รู้จากตัวเองว่าผมปรารถนาปัญญาไม่รู้จริงๆไม่ใช่แบบดัดจริตมาพูด ไม่รู้จริงๆว่าสิ่งนั้นคือการให้ปัญญาผู้คน แต่แต่มันรู้สึกก็ทำไป มันก็เริ่มคิดอะไรไต่ตอง เมื่อจุดจุดหนึ่งเมื่อผมมีประสบการณ์ในการที่จะกล้าทำในสิ่งที่ ยืนยันตัวตนของผม แต่ในลึกๆผมก็เป็นคนประมาณนี้ละทั้งที่ข้างนอกเนี่ยบุคลิกภาพพฤติกรรมโอ้มัน มันคนละมิติมิติข้างนอกที่ผมถูกสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นคนใจอ่อนใจไม่แข็งเนี่ย สิ่งแวดล้อมที่อยู่ก็หลอมละลายให้ผมกลายเป็นคนอีกแบบนึง แต่ข้างในจิตใจของผมมันกลับมีเหมือน ดวงตะเกียงเล็กๆที่มันส่องสว่างแผ่วเบาเหลือเกินอ่ะ คอยบอกอยู่ตลอดเวลาว่านั่นไม่ใช่ตัวผม นั่นไม่ใช่วิถีของผม นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของผม แต่ผมเชื่อมันไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นวิถีที่แท้จริงของผมมันเป็นตัวตนของผมผมใช้ชีวิตแบบนั้นมาเนิ่นนานเหลือเกิน ผมคงจะหัวเราะเยาะตัวเองมากว่าวันหนึ่งผมจะต้องมาทำเรื่องแบบนี้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรแบบนี้แต่ทั้งหมดวันหนึ่ง ผมก็ต้องเลือกในเส้นทางที่ยืนยันตัวตนของผมและผมก็จะไม่แคร์ผู้คน ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าตัดความสัมพันธ์ไม่ใช่ แต่จะไม่ให้คำพูดของผู้ใด มาขัดขวาง สิ่งที่ผมกำลังจะเดินเข้าสู่เส้นทางภายในของผม ผมอาจจะไม่มีเวลาไปบอกไปอธิบายผู้คนว่าทำไมผมต้องเลือกสิ่งนี้และผมก็อธิบายไม่ถูกผมไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ผมผมก็ตอบท่านไม่ได้ว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีอย่าพูดถึงเลยว่ากำลังใจอ่ะเพราะมันไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ใช่กำลังใจยังไงมันไม่เข้าใจอ่ะแต่สิ่งที่ผมทำและพวกท่านเหล่านั้นเข้าใจเนี่ยชีวิตผมไม่เปลี่ยนนะ ก็เหมือนเดิม ผมจึงถึงบางอ้อว่าเอ้า ถ้าทำในสิ่งที่คนทั้งโลกรู้จักและชีวิตกูไม่เปลี่ยนกูจะไปทำทำไมวะเพื่อให้คนรู้จักเพื่อให้คนยอมรับแต่เราไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ เราทำเพื่อยอมรับตัวเองเราซื่อสัตย์กับตัวเราเองเอาวะใครจะว่าเราเป็นยังไงในอดีตเราเราใช้ชีวิตอะไรยังไง มันก็ไม่รู้นี่หว่า ตอนนี้รู้แล้วก็เอาละ มันก็ต้องวัดกันละมันก็ต้องเดิมพันกันละ เพราะมันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่คุณจะทำอะไรอย่างสุดหัวจิตหัวใจ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งเดียวนะเพราะถ้าคุณเลิกล้มกลางทางครั้งที่สองจะยากกว่าครั้งแรกครับเพราะไอ้ตัวข้างในมันก็เรียนรู้พร้อมคุณนะ ไอ้ตอนที่คุณฮึกเหิมขึ้นมาแล้วเลิกกลางทางน่ะ ไอ้ตัวข้างในที่ท่านเรียกว่ากิเลสเนี่ยเขาเก่งกว่าคุณนะตอนนั้นนะ อ๋อ ตอนที่คุณเลิกคุณได้เผยจุดอ่อน เรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่มันมีจุดอ่อนเรื่องนี้ นั่นแหละตัวเราเล่นตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตรวดเดียวจบครับ อย่าชักเข้าชักออกงะงะเงินเงิน สนุกกับมันอย่าไปเอาอยู่แค่การรอคอย หลายคนวันนี้แชร์ผลลัพธ์ ผมเห็นคลิป ท่านหนึ่งที่เรียนในคอร์สมาชื่นใจ ไปปั่นจักรยานกับลูกแล้วหัวเราะและพลังงานมีความสุข ไอ้ความสุขนั่นแหละ เมื่อประกอบด้วยกิจกรรมและปัญญาและความตั้งใจที่จะรวยคุณรวยครับไม่มีอะไรขัดขวางได้เพราะความสุขมันมาเต็ม มีท่านหนึ่งเขียนบอกว่าเมื่อก่อนลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พยายามจะสอนลูกนึกถึงคำที่คำที่เรียนในห้องเรียนบอกว่าเป็นให้ดู อยากให้ลูกอ่านหนังสืออ่านให้ลูกดู ตัวแม่ตัวแม่ทำเลยอ่านหนังสือ อยากให้ลูกทำอาหารทำให้ลูกดูอยากให้ลูกเก็บกระเป๋าแม่เก็บกระเป๋าให้ลูกดู อยากให้ลูกทำความสะอาดแม่ทำความสะอาดให้ลูกดูไม่ต้องสั่งไม่ต้องสอนไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องจำที่จำเนี่ยทำไมลูกไม่ทำไม่ต้องพูดนี่คือการฝึกจิต ตอนที่ทำกระแสออก แล้วเดี๋ยวเขาจะทำตามคุณกระแสเนี่ยเข้าไปทำการในจิตแทนคุณวันนี้ท่านได้เขียนมาบอกโอ้เดี๋ยวนี้ลูกเปลี่ยนไปเยอะมากเลย แล้วก็ท่านก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่โค้ชบอกว่าเป็นให้ดูเป็นอย่างนี้นี่แล้วคือการตระหนักรู้ มันไม่ใช่เรื่องสูงส่งขนาดต้องปีนบันได <laughs> รอชาติหน้าไปตระหนักรู้แต่พวกเราต้องใช้ชีวิตต่อเพื่อเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้กับชีวิตและเกิดประโยชน์ มันจะค่อยๆตระหนักรู้เข้าไปข้างในข้างในข้างในโปรดอย่าถามว่าอธิบายมา ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เรียนแล้วได้อะไรเรียนเพื่อเอาไปฝึกครับการเรียนรู้เรื่องจิตไม่ใช่ปลุกจุดธูปสามดอกแล้วอธิษฐานขอให้เปลี่ยน คือการ รู้ว่าหลังจากจุดธูปสามดอกแล้วเนี่ยกระบวนการมันเปลี่ยนแปลงยังไงคนที่เปลี่ยนเนี่ยเขาไปทำอะไร เขาเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าไอ้อะเงินเงินเงินอย่างเดียวเนี่ยคุณจะใช้เวลาไม่เป็น เรื่องเงินคุณก็จะหมดไปกับการใช้เพื่อระบายความเครียดและสุดท้าย ความสำเร็จ ความสำเร็จไม่มีอะไรมากไปกว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างและคุณอิ่มใจ